เอาละครับ นี่คือวงเวียนสิงห์นะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ครับ พญาสิงห์นะครับผมพญาสิงห์ท่านะครับสี่แยก บุงน้อยบุงใหญ่นะครับ หลังวัดสิงห์ท่าครับถ้ามาก็จะเจอครับ บอกไว้เลยว่า สิงห์ องค์นี้ท่านใหญ่จริงๆครับผม ใหญ่มากนะผม นี่ครับ ตั้งอยู่ตรงกลางสี่แยก หลังวัดสิงห์ท่าเลยครับนี่ครับ นี่ครับทางไปลงบุงน้อยบุงใหญ่นะครับผม นี่ครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยทำไมทำตัวเล็กจังหรือ ทำให้ใหญ่กว่านี้โอ้โห เราต้องดูด้วยนะครับว่าแยกบ้านเราเนี่ยครับผมถ้าทำใหญ่เกินไป วงสวิงก็อาจจะไม่สมดุลนะครับผม แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็มีสิงห์ให้ได้เช็คอินนะครับ บ้านสิงห์ท่า ก็ควรที่จะมีสิงห์นะครับผม เนี่ยอันนี้ผมว่าดีเลยนะครับ แล้วแต่คนจะมองนะครับ แต่ผมในส่วนตัวผมผมว่ามีสิงห์ให้เช็คอิน ว่าเนี่ย เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าเนี่ย ผมว่าก็ดีนะครับ เนี่ย ถือว่าองค์ พอดีครับ นี่ครับ นี่ก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่คุ้นคุ้นเคยนะครับ ในเส้นนี้ครับ ก็ เนี่ยครับ ก็ ระวังกันด้วยครับกลางคืนก็จะมีไฟนะครับ ช่วยด้วยมีป้ายด้วยนะครับ บอกนะครับผม นี่แหละครับ วงเวียนสิงห์ บ้านสิงห์ท่านะครับผม